อาหารทะเลเนี่ยแซ่บๆขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ผัดฉ่าทะเลดีไหมคะ วางค่ะให้
กระเทียมหอมแดงกระชายค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่างเงี้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้
แดง
แดง
โห อ๋อก็คุณแม่ก็สับ
สับ ละเอียดมาก
คุณพระ
ค่ะข้างใต้เขาก็จะมี
มีรส
การปนระหว่างของดิบกับของสุกก็อาจทำให้การปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆได้นะคะเพราะนั้นก็อย่าลืมเรื่องของการแยกเขียงหรือภาชนะอะไรก็ตามที่ปนระหว่างสุกกับดิบ
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของรายการ Cook It Better by RAMA Channel แล้วนะคะ คุณผู้ชมเตรียมตัวเลยนะคะ คอยจดสูตรนะคะ หรือว่าแคปหน้าจอก็ได้ สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยจะนำเสนอเมนูที่เรากินกันทุกๆวันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามาทำใหม่ให้ดีขึ้น คือเราชินที่กินมันมากๆ เค็มมากๆ หวานมากๆ แต่ Cook It Better นะคะ จะมาปรับลดลงนิดนึง แต่ก็ยังอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ โดยเชฟนะคะของเราเนี่ยจะมาปรับเมนูของเราเนี่ยให้ดีขึ้น แล้วก็คุณหมอโสนะคะ จะอยู่กับเราทุกๆ EP ค่ะ และตอนนี้ทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะคะ ท่านแรกค่ะ แม่ป้อมค่ะ เชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลค่ะ แล้วก็คุณหมอโสศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยอ้นก็ดูข่าว ถ้าพูดถึงอาหารทะเลก็ จะสะดุ้ง
สะดุ้งไปสักพักหนึ่ง
แต่ไม่ใช่กุ้งสะดุ้ง เป็นเราเนี่ยสะดุ้งเอาง่ายๆถามตรงๆเลยว่าอาหารทะเลเนี่ยมันมีเชื้อโควิดได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะเราสะดุ้งแทน
นอกจากจะเชื้อโรคอื่นๆนะคะคุณหมอ
คือจริงๆแล้วถามว่าเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโควิดเนี่ยมันอยู่ตามอาหารทะเลได้ไหมคือมันก็อาจจะปนเปื้อนอยู่ทั้งในอาหารทะเลอยู่ทั้งในภาชนะที่อาจจะเป็นใส่กล่องใส่อะไรมา
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเรายังจะต้องบริโภคล่ะคะ
โควิดเนี่ยมันไม่ได้ติดด้วยการกินนะถามว่าถ้าเราต้องบริโภคเนี่ยก็คือต้องสุก
สุก
คือสุกปุ๊บลวกปุ๊บสุกทุกอย่างไวรัสตายเกลี้ยง
อืม
จริงๆสุกเนี่ย save ได้หลายเชื้อโรคเลยนะคะ
จริงๆสุกทุกอย่างอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าสุกจ้ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ปลาร้าก็ต้องสุกนะอย่าลืม
ปลาร้าหนูต้มต้มต้มแล้วกรองกรองแล้วต้มต้มแล้วกรองเลยค่ะ
ต้มต้มต้มประมาณ3 รอบ
อันนี้แนวที่บอกหมอ <laughs> จริงๆจะต้องกรองหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ จริงๆไม่รู้ จริงๆไม่รู้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกอย่างคือเน้นสุกรวมถึงถ้าสุกแล้วโควิดก็ไม่ได้มา
ไม่
อืม
อะไรกับเราใช่
เกี่ยว รวมถึงเชื้อโรคอื่นๆด้วยถ้าสุกซะแล้ว
ใช่ก็อื่นก็สุกใช่
อย่างเช่นเมนูตำอะไรที่เป็นปูม้าที่ไม่สุก กุ้งไม่สุกเนี่ยอันนี้ก็ต้องเสี่ยง
แน่นอนอยู่แล้วใช่
อันนี้ก็พักหน่อยอย่าพึ่งเลยอย่ากินเลย
คือที่ถามเนี่ยเพราะว่าเมนูวันนี้เนี่ยค่ะอยากจะให้
ค่ะ
อืม
ออกไปทางทะเลทะเลนิด
ใช่
<laughs> ก็ยังได้อยู่ออกทะเลไปเลย
ออกทะเลไปเลยใช่ถ้าสุกไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ทำอะไรดีคะคุณแม่
ก็ ถ้าอาหารทะเลเนี่ยแซ่บๆขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ผัดฉ่าทะเลดีไหมคะ
มีกระชายไหมคะ
มี
เป็นเส้นๆเลย
ใช
นั่นแห่ละถ้าใครไม่กินกระชายเป็นเส้นๆนะโดนสกัด้แน่นอน
ก็เขี่ยออกได
เอากระชายออกขอเพิ่มหมึกไข่ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นทะเลแต่เป็นทะเลที่สุกเพราะว่าจะมาผัดฉ่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแต่ผัดฉ่ามันก็ไม่ได้แย่นี่ค่ะปกติแล้วผัดฉ่าก็ไม่ก็เป็นเมนูที่เหมือนจะค็ลีนซะด้วย
ก จริงๆมันก็มีความเฉพาะของมันคือมันเป็นอาหารรสจัดนะคะคือเผ็ดแน่ๆบางเจ้าที่ตัวเองเคยไปชิมมาเค็มอีกต่างหากคือทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
อ๋อรสจัด อืม ค่ะ
นี่ถูกใจคุณโอ้แน่นอนนะทั้งเผ็ดทั้งเค็มนะคะ
ชอบจังเลยอ่ะ
แล้วก็คือความเผ็ดหรือความแซ่บของมันเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าคนเราเองเนี่ยไม่มีต่อมหรือว่าไม่มีสิ่งที่รับรสความเผ็ดนะคะ
ค่ะ
เวลาเรากินเผ็ดเข้าไปเนี่ยมันถ้าเผ็ดมากๆปุ๊บมันเราจะเกิดการระคายเคืองคือร่างกายเราไม่สามารถรู้ว่าอันนี้คือเผ็ดแล้ว
ค่ะ
ถ้าเรากินเผ็ดไปมากๆเนี่ยเนื้อเยื่อเราก็จะเกิดการระคายเคืองค่ะแล้วก็ส่งผลอะไรบ้างกรดไหลย้อนเป็นไหม
มาไม่ยังค่ะ
อย่างนะคะกรดไหลย้อนหรือว่าบางคนก็จะมีลำไส้แปรปรวนได้นะคะบางคนมีปัญหาเรื่องของการถ่ายเช่นเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องเสียสลับไปมา
แปรปรวนค่ะ
และที่สำคัญผัดฉ่าอะไรที่ผัดเนี่ยต้องมีน้ำมัน
ใช่
ความมันแน่นอน
แล้วคุณแม่จะทำยังไงให้มันไม่มันล่ะคะวันนี้
ก็ ตัดน้ำมันทิ้งไปเลย
คุณแม่แล้วจะอร่อยเหรอคะ
คือจริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำกับข้าวเป็นเนี่ยหลักในการผัดบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถใช้ไฟที่แรงให้มันอร่อยและหอมได้
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเนื้อสัตว์ที่จะเอาไปผัดเนี่ย วันนี้เราจะลวกมันก่อน
ค่ะ
มันก็สุกเท่ากัน
ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันให้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันย่อง
นอกจากสุกแล้วเนี่ยเรายังควบคุมความสุกไม่ให้แข็งกระด้างเกินไปหรือไม่ให้ดิบเกินไปได้ด้วย
มันเคล็ดลับคือลวกก่อน
โอ้
ใช่ลวกซะก่อนแล้วก็ลงกระทะที่ไฟแรงจัดๆหอมเหมือนกัน
นั่นลวก
มันจะเข้าเนื้อไหมคะ
ค่ะเข้าสิเข้าสิหมอลองเลยวันนี้
เครื่องเทศเข้าเนื้อไหมคะเข้าใช่ไหมคะ อยากลองเลย
หมอลองกระดูกทับเส้นประสาทเลยนะคะ <laughs> คือคุณหมอจะต้องลองเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าลวกแล้วไม่กระด้างด้วยแล้วเอาไปผัดกับกระทะร้อนๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะช่วง
ค่ะ
ค่ะ
หน้าติดตามค่ะ ถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะต้องตั้งใจดูแล้วนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยจะเริ่มทำเมนูผัดฉ่าทะเลแล้ว
ค่ะ
ทำไมเครื่องเคราเยอะขนาดนี้ล่ะคะคุณแม่
ก็จริงๆแล้วเนี่ยโดยอาหารไทยหรือผัดฉ่าเนี่ยเขาเน้นกลิ่นหอมของสมุนไพรไทย
ค่ะ
ค่ะ
เช่นหอมกระเทียมข่าพริกกระชาย
เน้นอย่างนี้เลย
เน้นอย่างนี้เลย
ไม่ใช่เป็น Cook It Better เขาก็ใช้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็แบบนี้ค่ะ
เมนูนี้แค่เห็นวัตถุดิบและส่วนผสมก็รู้ได้เลยว่าต้องเผ็ดร้อนมากแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับว่าเชฟป้อมจะใช้วิธีไหนทำให้เมนูทะเลผัดฉ่าเป็นเมนูที่ better ขึ้นบ้าง
Cook it Better เนี่ยเราเปลี่ยนเทคนิคแล้วก็วิธีการนิดหน่อยเช่นเคยละค่ะเราทำต่อหน้าคุณหมอเนี่ย
ค่ะ
ใช่เราก็ต้องแบบลดงั้นเดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันนะคะว่าส่วนไหนที่ลดลงบ้างจากสูตรที่เป็นผัดฉ่า original นะคะ
ใช่ค่ะเพราะเราเน้นเสมอว่าถึงจะ Cook it Better ก็ต้องอร่อย
ต้องอร่อยใช่
ค่ะ
แค่เห็นวัตถุดิบก็น้ำลายสอแล้วครับ เชฟป้อมเลือกใช้อาหารทะเลสดๆและหลากหลายชนิด พร้อมเครื่องแกงสูตรเฉพาะตัว มาดูกันต่อเลยครับว่าจะน่ากินขนาดไหน
งั้นเริ่มเลยค่ะคุณแม่ ต้องมีอะไรบ้างนะคะเอาเป็นเครื่องที่คุณแม่บอกแล้ว
ก่อนอื่นเลยนะคะ
กระเทียม
จะกองให้ดูว่ากระเทียมแค่นี้ค่ะ
เอาหมดนี้เลยเหรอ หนึ่งส่วนเอาเป็นส่วนนะ
หนึ่งสูตร
หอมแดง
เท่ากันใกล้
ค่ะ
หั่นให้เล็กลงหน่อยแล้วกันนะเราจะได้เพราะว่ากรณีนี้เนี่ย
เคียงใช่ไหมคะ
เราจะสับค่ะเราไม่ได้ตำอะไรเลยถ้าหั่นให้เล็กเนี่ยเราก็ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
หอมแดงกับกระเทียมสัดส่วนพอกัน
ใช่ค่ะประมาณเดียวกันนะคะ
1 ต่อ 1 ค่ะ
แล้วก็
กระชายค่ะ
กระชาย
ค่ะ
กระชายประมาณส่วนหนึ่ง
จริงๆแล้วเราจะใช้พอๆกันอยู่แล้วแต่อันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้ตายตัวมากใครจะใช้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อืม
นะคะ บางคนเขาไม่ชอบกระชายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือว่าเหลื
ก็ต้องใส่อยู่ดีอะ
อสองจุด
ก็ใส่แต่น้อยหน่อย
ใส่น้อยหน่อย
ค่ะ
แล้วก็
แต่เห็นที่ในเมนูเวลาเรากินมันจะมีแบบเส้นๆด้วยอันนี้ต่างหาก
ไหนคะ
กระชายอะค่ะ
อย่างนี้ป่ะคะ
กระชายนั่นเติมทีหลังค่ะใช่ค่ะอันนี้คือตัวที่อยู่ใน
อันนั้นตอนทีหลังอันนี้คือที่จะผัดไป อ๋อมีทั้งสองแบบนะกระเทียมหอมแดงกระชายค่ะ
วางค่ะให้ ใช่ค่ะและสุดท้าย
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ และสุดท้ายคือพริกแดง
สวัสดีค่ะโอ้ โห
เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยพริกแดงเขาใหญ่มากดังนั้นเนี่ย2 เม็ดก็พอไม่ต้องมาเยอะมาก
จริงอันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมคะใส่
พริกแดงไม่ค่อยพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดเขาจะให้สีค่ะ
สวยงาม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากเผ็ด
อ๋อ
ฟังเลยว่าถ้าใครอยากเผ็ดกว่านี้ให้เติมพริกขี้หนูลงไปด้วย
ค่ะ อื
ค่ะ
แต่พริกขี้หนูต้องเตือนอย่างที่คุณหมอว่าบางทีเนี่ยมันเผ็ดมากไปไม่
ม
ใช
ดี
่
และถ้าเป็นผู้ใหญ่ระวังสำลักอันนี้บอกเลยว่าประสบการณ์ตรงเมื่อก่อนเราสามารถอยู่ได้
ค่ะ
ไม่อะไรเลยเพราะอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยบางครั้ง นั่งเฉยๆก็สำลักแค่กลืนน้ำลายผิดช่อง
ได้ ค่ะใช่เพราะว่าผู้สูงอายุมัน
เท่านั้นเองจริงๆ
ก็คือหลอดอาหารหย่อนปะคะเกี่ยวไหมคะเป็นแบบ
จะมีปัญหาเรื่องของการกลืน กล้ามเนื้อด้วยหรือว่าเส้นประสาทที่มาควบคุมการกลืน
กล้ามเนื้อใช่ ใช่
ใช่หนูเห็นคุณยายหนูเป็นอ่ะแล้วก็เขาจะต้องติดเชื้ออะไรในเหมือนกับ
ใช่ เพราะถ้าสำลักก็เดี๋ยวติดเชื้อตามมาบางทีลงปอดมีปอดอักเสบด้วย
น่าใช่ อ่ะ
หาหมอโส
นี่
นะคะ
เลย
คือเครื่องของ
ค่ะ
ผัดฉ่า
อ่
กระเทียม
ที่เราจะใช้
า
หอมแดง
ในวันนี้
หนูขออนุญาต
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีกระเทียมหอมแดงกระชายข่าและพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ
ค่ะ
เครื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ห้าอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
หนู take a photo เนาะ
เดี๋ยวนี้จะสับรวมกัน
ใช่ค่ะใช้สับนะคะค่ะประมาณหนึ่งเพราะว่าเวลารับประทานแล้วเวลาที่มันกรึบกรับนิดๆเนี่ย
แต่ไม่ต้องละเอียด เออเพิ่งรู้ว่ามันมีส่วนที่สับด้วยตอนแรกนึกว่ามีแต่ใหญ่ๆแบบนี้
กริบกรับ ใช่แล้วก็แค่โรยแค่นั้นเอง
ใช่
อันนี้
มีอย่างนี้ด้วย
ใช่
มันถึงจะหอมเมื่อกี้มีคำถามที่ว่าแล้วมันจะเข้าเนื้อไหม
มันจะเข้าเนื้อเหรอ
นี่ไง
นี่คือตัวนี้เอง
นี่แหละ คุณแม่ค่ะพริกนี้ป่ะคะที่เขาไปทำพริกดองในร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็อะไรร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะเลือกบางร้านราดหน้าใช้สีเหลือง
ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ใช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 ่
บางเจ้าใช้สีเขียวพริกชี้ฟ้าเรามี3สี
ค่ะ
ค่ะ
เขียวแดงเหลือง
อื
อ่า
ม
แล้วแต่จะใช้สีแดงเหมาะกับการกินสุกมากกว่าแดงเหลือง
อ๋อ
แดงเหลือง
กินสุก
ถ้าเขียวเน้นสด
กินสุก
ใช่ค่ะ
เหลืองดอง
เหลืองดองใช่ค่ะ
ได้ความรู้แล้วค่ะจด
อืมค่ะ
อ๋อก็คุณแม่ก็สับ
สับ จะละเอียดประมาณไหนคะเนี่ยไม่ละเอียดมาก ให้มี
ไม่ยิบให้มันมี texture
เนื้อ แต่ในชีวิตจริงถ้าจะอยากปั่นก็ปั่นแบบหยาบ
ปั่นแบบสับค่ะ
มีเลือกปั่นแบบสับ
ปั่นแห้งค่ะ
สับละเอียด
คุณพระ
กลิ่นหอมออกมา
เห็นไหมคะ
คุณแม่
นี่แหละค่ะคือผัดฉ่าเราเอาละเอียดขนาดนี้เราไม่ได้เอาละเอียดยิบ
ค่ะ
ยิบ
เป็นเพสอย่างที่
ผ่านไป
เราทำเครื่องแกงหรืออะไรทั้งสิ้น
ผ่านไปประมาณครึ่งวัน
ผ่านไปครึ่งวัน
ใช่ค่ะ คุณหมอช่วยเอาจาน
จาน
อ้าวใช้เลย
จานใหญ่
ใช้นั่นละจานเล็กนั่นละ
อันนี้เลยนะคะจานเล็กค่ะ
ใช้หมอซะเลยรู้สึกดี
ค่ะ
ที่ทำเยอะเนี่ยคือปริมาณแต่ละอย่างเมื่อกี้เราใส่นิดเดียวเห็นไหมคะ
ค่ะ
แต่อันนี้ถ้าจะเก็บไว้ใช้
อ๋
ให้คั่วหรือผัดน้ำมันไว้ใช้ได้โดยปกตินะคะ
อ ไม่ให้เก็บสด
แต่เก็บสดแล้วจะดำค่ะ
อ๋อคั่วไว้ก่อน
ต้องคั่วก่อน
โอเคค่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าผัดฉ่าทะเล
ค่ะ
ก็ต้องมีเครื่องทะเลถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เลือกเอาเลย
ตามชอบ
ตามชอบต้องขอคำแนะนำจากคุณหมอว่าจริงๆแล้วอาหารทะเลอ่ะอันไหนดีไม่ดีอย่างไร
คือจริงๆโดยภาพรวมอาหารทะเลเป็นอาหารที่ดีอยู่แล้วนะคะมีโปรตีนแล้วก็มีเกลือแร่ต่างๆมากมายแต่ว่าที่เรารู้กันดีคืออาหารทะเลมันก็จะมีคอเลสเตอรอลเยอะ
อุ้ย
ค่ะ
คือกินได้แต่เอาปริมาณพอเหมาะ
ไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ต้องเยอะมากที่สำคัญคือสุกถ้าสุกโอเคอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเชื้อโรคต่างๆเยอะแยะ
อืม อย่างวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะปลาหมึก
วันนี้พยายามเลือกมาก็มีกุ้ง
กุ
ค่ะ
แน่นอนคนชอบกินกุ้งนะแต่ว่าถ้าเอาหัวออกจะดีขึ้นไหมคุณหมอ
้ง ค่ะ
ก็โอเคเอาความมันออกไปนิดนึงแต่หนูว่ามันก็นิดนึงอ่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
อันนี้นึง
แล้วก็หอยแมลงภู่อันนี้เอาแต่เนื้อจะได้รับประทานง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
ปลาจะเป็นปลากระพงแดงกระพงขาวปลาเก๋าอันนี้ก็แล้วแต่
ปลาอะไรคะ ได้หมด
ได้หมดค่ะแต่ขอปลาเนื้อแน่นหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ปลาหมึก
หมึก
ปลาหมึกแล้วก็หอยเชลล์
โอ้หนูชอบมากเชล
ค่ะ
ค่ะเชลล์เนี่ยจะเป็นเชลล์ไทยเชลล์นอกอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบแล้วแต่ทุนทรัพย์
ได้หมด
ถ้าขอเพิ่มแมงกะพรุนได้ไหมคะสมมติไปแป๊บแป๊บอุ๊ยทำไมสายตาโอเคไม่เพิ่มก็ได้ค่ะ
ไม่เพราะกำลังคิดว่าคือ
อ๋อไม่กินก็ได้
ยังไง
ปกติแล้วแมงกะพรุนเนี่ยเนื้อสัมผัสเขาอร่อยด้วยตัวของเขาอ่ะ
หมายถึงดึงๆใช่ไหม
เขาไม่ค่อยปนกับใครนะ
อ๋
อ๋อเขาจะเดี่ยวๆของ
ใช่
อ
เขา
เขาจะมาแบบโดดๆอยู่ดีๆไปลดบทบาทพระเอกนางเอกลง
เดี๋ยวไม่เข้าพวก
อ๋อถ้าจะฉ่าก็คือฉ่าพรุนไปเลยอย่าฉ่ารวมอ๋อ
ไปได้ยังไง ใช่ใช่ใช่ค่ะหรือบางท่านเนี่ย ฉ่าปลาช่อนทะเล
อ่า
ค่ะอย่างเดียว
ก็ อย่างเดียวไปเลย
โอเคมา
อ่ะลวก
มาคราวนี้อันนี้นะคะเกลือใส่ไม่มากเพราะว่าคุณหมอมองอยู่นะคะเพราะ
ก็ลวกทั้งหมด คุณหมอมอง
ค่ะ
งั้นเราก็ใส่แค่หยิบมือนิดเดียว
อ๋อแค่นิดหน่อย
อันนี้เพื่อ
ใส่เกลือเพื่ออะไรนะคะคุณแม่ขอทราบนิดนึงเกลือ
เพื่อให้มันมีรสชาติในตัวมันนิดหน่อยเท่านิดหน่อยนะนิดหน่อย
นิดหน่อย ค่ะ นิดหน่อย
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 แต่ถ้าคุณหมอไม่อยู่ก็คือคุณแม่จะอีกสองหยิบมือ
ค่ะ
ถ้วยนี้อัดหมด
ชอบจังเลย
นะคะคราวนี้
อ่ะเดือดแล้ว
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะลวกอาหารทะเล
ค่ะ
แต่การลวกอาหารทะเลเนี่ยบอกเลยว่าควรจะลวกทีละอย่าง
อืม
เพราะความหนาของเนื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เท่ากันคือถ้าเป็นอ้นคงเทหมดที
แม่รู้ได้
ก็กะ
เดียว
ยังไงอะแม่
จะอย่างนั้น
ดูหน้าเนี่ยหน้าเนี่ย
คือสินแส หนูแบบ คือกะว่าจะเอามือผลักทั้งจานแล้วก็ลงไปเลยอะ
เนื้อสัตว์เนี่ยสุกไม่พร้อมกันแล้วมันจะได้กะได้ว่าแต่ละอันเนี่ยสุกแค่
เหรอคะ
เรียบร้อยไหม
ไหนเราบังคับได้ว่าให้สุกแค่นี้
คือไม่ต้องแบบสุกมากถูกไหมคะสุกระดับหนึ่งต้องผัดอีกที
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะโดนความร้อนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อุ้ยแม่นี่กุ้งหรือม้าตัวใหญ่มากอันนี้เขาเรียก
เนาะ
อัน
ตัวใหญ่มากอันนี้
ว่ากุ้งอะไรอะคะ
นี้พอดีเขาเรียกกุ้งลายเสือค่ะเขาเลือกกุ้งลายเสือมา
กุ้งอะไรคะ ลาย แพงนะ
ค่ะอันนี้นะคะปลาหมึก หมึกหอมหมึกกล้วยแล้วแต่ชอบหมึกตัวเล็กนี่สวยงามเห็นไหม
ได้หมด ค่ะตัวใหญ่ตัวเล็ก
อาหมึกนี่ถ้านานไปก็คือว่ากระด้างนะคะ
หมึกเรียบร้อยใช่เดี๋ยวมันจะเหนียว
ใช่กระด้างต่อไป ปลาค่ะขออนุญาต
หนูชอบกินเชลมากบางร้านหนูสั่งเชลอบเนยมาในภาพอะตัวเท่านี้เลยค่ะแต่ถึงบ้านเป็นจุดฟูสต็อป
เท่านี้จะมา
การลวกปลาก็ระวังหน่อยนะคะเขาบอบบางกว่าเพื่อน
อ่า
เมื่อไหร่จะถึงเชลนะ
เชฟแป๊บเดียว
หอยเชลล์นี่ก็เป็นตัวที่สุกเกินไปก็ไม่อร่อย
เยอะมาก ค่ะอันนี้เชลนอกใช่ไหมคะตัวใหญ่
อืม น่าจะนอก
ใช่ค่ะ นอกไหนคะ
นอกประเทศ
นอกบ้าน
นอกประจวบค่ะ
นี่
เท่านี้พอ
เดี๋ยวไปลวกจิ้ม
ลูกจิ้มโอ้ใช่ลูกจิ้ม
อ้าว
อันนี้ค่ะแม่ โอ้ยแต่กุ้งลายเสือนี่ก็ถ้าได้น้ำจิ้มทะเลดีๆก็เนาะคุณหมอเนาะ หาเพื่อน
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
คุณน้องคะ
อ่ะ เรียบร้อยให้ดูว่าแต่ละอย่างของเราเนี่ยเราไม่ได้สุกจนแข็งหรือสุกจนแห้ง
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็พอเราลวกเสร็จก็เดี๋ยวเราจะผัดแล้วใช่ไหมคะคุณ
เรียบร้อย
ใช่ค่ะเครื่องผัดฉ่าเสร็จแล้ว
แม่
ค่ะ
อาหารทะเลเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาเตรียมผักที่จะอยู่ด้านบนอันนี้ใบโหระพา
โหระพา
อันนี้กระชายหั่นนะคะแล้วก็
กระชา ย
คาเมตัมปรุส
ใบมะกรูดอะไรนะ
คาเมตัมปรุส
อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษ
แล้วก็พริกสีเหลืองพริกเหลืองเนี่ยต้องการสีละ
โอ้ โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คือไม่สนใจว่ามันจะแหลกไม่แหลกหรืออะไร
แม่
ค่ะ
แบบนี้
อันนี้สวย
ไม่สนแล้ว
เราต้องการสีสวยงามเท่านั้นเองพริกไทย
ด้วยสวยงาม
พริกไทยอ่อน
อ่อน
อืม
ใช่
นี่คือเครื่องเตรียม
อ๋อเครื่อง
ค่ะ
ที่จะ ใส่
ตอนท้ายๆใช่ไหม
ทีหลังใช่
แคปไว้
คะ
ตอนท้ายๆแหมภาษาคุณหมอสุด
เลยค่ะ
ตอนท้าย
ยอด อยู่นานซะชำนาญแล้วเนี่ยเรากำลังจะ ลงผัด
ๆค่ะ
ลงผัดแล้วค่ะ
ก่อนที่จะหยิบทุกอย่างเลยขอเปิดไฟ อย่าลืมนะคะเคล็ดลับที่บอกเมื่อกี้บอกว่าต้องการกระทะร้อน
เชฟจะไม่ใช้น้ำมันใช่ไหมคะ
ไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ
แล้วอันนั้นอะไรคะอันนี้อะไรคะ
อันนี้เอามาให้ดูว่าโดย
โนน้ำมันนะคะ
อ๋อ
ปกติคือน้ำมันแต่ทำอย่างไรที่เราจะทำให้อร่อยโดยไม่ใช้น้ำมันคราวนี้เราก็กะปริมาณที่เราจะผัด1จานก่อนนะคะ
แต่เราจะไม่ใช้ อ่า
เชล
เชลเริ่มที่จะ
แล้วก็
ผู้
หอยแมงภู่เอาผู้เฉยๆไม่ผัดรักษาไว้ให้ดี และสุดท้ายคือปลา ระวังหน่อยนะคะเพราะว่าปลาเนี่ยเขาแหลกง่ายเนื่องจากเราไม่ทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วย
ใช่ สมมุติว่าอันนี้เราจะทำ1จานนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
เครื่องปรุง
พี่ขอช้อนนิดนึง พี่จะตัก
เครื่องปรุงอย่างอื่นมีอะไรบ้างคะ
อันนี้อย่างแรก น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนิดนึง
อืมเอาแล้วใส่ตรงนี้เลย
ใช่ ใส่ตรงนี้เลยค่ะ
อืม
ซีอิ๊วขาว
อันนี้ซีอิ๊วขาว
นิดนึง
นิดหนึ่งไม่เต็มช้อนดี
นิดนึง
น้ำตาล
ค่ะ
เราใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวซึ่งถามว่าน้ำตาลใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อเป็นการชูรสทุกสิ่งทุกอย่างในอาหารคาวดัง
อืม
อีกนิดนึง
นั้นเราใส่แค่นิดหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนประมาณว่าอยากใส่ผงชูรส
อ๋
อ่า
แต่ใส่แค่
อ
แต่ใส่คุณเขาแท้
นี้ ส่วนอันนี้เนี่ยน้ำปลา
ค่ะ
พี่เก็บไว้ก่อน
อ่า
เพราะว่าน้ำปลาเนี่ยใส่ตอนท้ายที่ร้อนๆเนี่ยเขาจะหอมมาก
ค่ะ
ใส่ทีหลังสุด
อืม
และคราวนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
เอาแล
เราเอา
คลุกไปเลย
้ว
เครื่องผัดฉ่าของเราลงตรงนี้
อ๋อเพิ่งรู้ตอนแรกนึกว่าไปอยู่ในกระทะ
เออใช่ใส่ในชามของคุณแล้วก็ลงทีเดียวเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อื ม
หนูนึกว่าใส่ไปทีละหน่วย
ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง
อ่า
เพื่ออะไรคะเพื่อ
ไม่ให้แห้งเกินไปเวลาผัดคุณหมอจะได้
เพราะ เราไม่มีน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
เพราะเราไม่ใช้น้ำมัน
แต่สังเกตนะว่า พี่จะเอาเครื่องผัดฉ่าไว้ด้านบน
ค่ะ
เพื่อที่เวลาลงกระทะเขาจะได้โดนความร้อนก่อนเพื่อน
อยู่ด้านล่าง
อ
ค่ะหนูต้องเตรียมหลบื
นะคะ
ม
ไหมคะ
ก็ควรนะ
ควรจะหลบใช่ไหมคะเอาแบบไหนดีเอ่ย
หลบค่ะ
พี่เตรียมอันนี้ไว้เลย ตอนนี้
นี่ก็จะเหลือเชฟเข้าฟิลอยู่คนทีมอยู่คนเดียวนะคะ
บอกเลยนะคะว่า
ใช่
เห็นควันที่กระทะแล้วใช่ไหมคะนี่คือ
เกียมจับภาพเลยค่ะเกียม
กระทะร้อนจัดและผัดฉ่า ต้องมีเสียงฉ่านะคะ
ชา
พร้อมไหมคะ
เอาเลยค่ะทุกคน ว้าวชาค่ะคุณแม่ ลาชูลาชู
และเห็นไหมคะว่าการที่เรามีน้ำนิดหน่อยเนี่ย มันทำให้ไม่แห้งเกินไป
หอมหอม
โอ้โอ้
อ
โอ้โอ้โอ้แม่
ืมอยากทำแบบนี้ได
โมใช่
้
แต่ก็ตีเข้าม่านตา
เห็นความหอมของกระทะไหมมันทำให้เครื่องแกงเขาคั่วได้ที่
อื ม
ค่ะ
อืม
หอมไหมคะหมอ
หอมมาก
เราทำผัดฉ่าได้
มันคือกลิ่นชา
จากนั้น
ค่ะ
อันนี้ไฟแรงแล้วนะคะ
โอ้โหกลิ่นสุดยอด
เอาแล้ว
ตอนจบเราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้
นี่ถ้าปกติเราก็คงปรุงกันแบบสะบ้านหันแหลกเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ และขอจบคุณหมอคะพี่ขอช้อนคันเล็กนิดนึง
น้ำปลา
น้ำปลานี่คือเสน่ห์อาหารไทยปกติเลยคือขอจบนิดนึง
จบต้องจบตรงด้วยน้ำปลา
ใช่ค่ะ
โอ้
อืม
แค่นี้เลยค่ะ
กลิ่นน้ำปลาออก
จะบอกว่าเสร็จ
เสร็จแล้ว
ฉ่าแล้ว
แล้วค่ะ
โอ
กลิ่นแบบว่าสุดยอด
้ อ๋อบางคนก็ใช้ปูใช่ไหมคะปูฉ่าก็ได้ ใช่ไหมคะ
ปูหรืออะไรก็ได้ที่เป็นจริงๆแล้วกับอาหารทะเลเนี่ยเขาจะดูน่ากิน
ปู ค่ะ เชลจ๋าป้าอยู่นี่เลยอ่ะ
อร่อยได้แบบไม่มีน้ำมัน
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดฉ่าทะเลแบบ Cook it Better นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้ชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่แน่นอนดูอย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องอร่อยแน่ๆแต่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาชิมกันนะคะมีโรยนิดนึงค่ะคุณแม่
พริกไทยหน่อยนึงค่ะหอมดีค่ะ
และนี่คือทะเลผัดฉ่าโดยเชฟป้อม น่ากินสุดๆ จนแทบอดใจไม่อยู่แล้วครับ ยิ่งเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆแล้ว หิวเลยครับตอนนี้ เอาเป็นว่าเราไปชิมพร้อมๆกันเลยครับ
ถึงเวลาที่จะต้องชิมแล้วนะคะกับเมนูผัดฉ่าทะเล Cook it Better แต่ดูคุณผู้ชมดูสิคะ2 จาน
อันนี้ของคุณอ้นนี่ของคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้คืออ้นไปซื้อหน้าปากซอยนะคะอันนี้คือฝีมือคุณแม่แต่ว่าขนาดว่าอ้นไปซื้อเองอ้นยังอยากจะชิมของคุณแม่มากกว่าเลยค่ะดูสิคะอันนี้เต็มไปด้วยนะคะน้ำมัน
ใช
ใช่ค่ะ
่
ซอสปรุงรสต่างๆก็เลยคิดว่าไปชิมของคุณแม่เลยดีกว่าค่ะ
คุณหมอชอบอะไร
ได้หมดค่ะได้หมดทุกอย่าง
เชลจ๋าป้าอยู่นี่
นึกแล้ว
คุณแม่หนูไม่เอากระชาย
เดี๋ยวยกหอยเชลล์ให้อ้น อันเดียวเลยจบ
คุณแม่
ก็ไหนบอกชอบ หอยเชลล์ก็กินหอยเชลล์
กุ้งลายไทเกอร์ล่ะคะ คุณแม่
อันนี้ถ้ากระชายเป็นเส้นก็ไม่กินเหมือนกัน แต่ถ้าแบบผสมไปเนี่ยโอเคได้
คุณหมอ
เนี่ยถ้าดูดีๆเห็นไหมคะข้างใต้เขาก็จะมีน้ำคลุกคลิก
เคี่ยวออกเหมือนกัน
ถูกกริบของเขา
อยู่ข้างล่าง
มีรส
อืม
เห็นไหมคะคุณหมอมันก็จะหอมประมาณ
อร่อย
ค่ะ
แบบผัดฉ่าจริงๆแต่ไม่มีน้ำมันแม้แต่หยดเดียว
ผัดฉ่า
รู้สึกดี
ยิ่งถ้าใครชอบอาหารทะเลก็จะเป็นอาหารทะเลรสจัดและเหมือนที่บอกนะคะถ้าชอบเผ็ดหอมอีกนิดนึงทุบพริกขี้หนูสวนลงไป
อร่อยจริงๆค่ะ
ถ้าเพิ่มความเผ็ดใช่ไหม
ก็
ใช่ค่ะจะ
คะ
จะเผ็ด
มีความโดดออกมานิดนึง
อร่อยจริงๆนะคะแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณแม่ถึงเติมเกลือนิดนึงตอนที่เอาไปลวกแล้วเขาจะมีรสชาติแล้วพอมาผัดรวมกันนี่คือใช่เลยอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอค่ะ คุณหมอว่าอร่อยไหมคะ
เมนูนี้ก็คือถือเป็นเมนูที่ดีนะคะก็คือเห็นว่ามีเครื่องแกงมีสมุนไพรเยอะเป็นเมนูที่เผ็ดร้อนแล้วก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะได้ประโยชน์จากสมุนไพรแน่นอนนะคะพริกชี้ฟ้าวันนี้เชฟซักจริงๆเมื่อกี้เชฟบอกมีทั้งเขียว
ค่ะ
แดงเหลืองนะคะวันนี้ก็ใช้ทั้งแดงทั้งเหลือง
ใช
จะใส่เขียวไปได้แหละก็ใส่ได้นะคะเพราะฉะนั้นพริกชี้ฟ้าสีเหลืองสีแดงก็จะมีเรื่องของเบต้าแคโรทีนนะคะแล้วก็มีวิตามินซีนะคะก็บำรุงร่างกายแล้วก็ช่วยเรื่องของการเผาผลาญด้วยนะคะต่อมาก็คือเรื่องของอาหารทะเลจริงเราคุยไปแล้วส่วนหนึ่งว่าจริงๆทุกช่วงแหละขอให้สุก
่ อืม
คือไม่ใช่ว่าจะมาช่วงนี้จะกลัวโควิดจะสุกช่วงนี้นะจริงๆแล้วคือควรจะ
อืม
ทุกช่วง
กินสุกทุกช่วงให้ตลอดนะงดของดิบเพราะว่าจริงๆแล้วในอาหารทะเลเองนอกจากโควิดที่เรากลัวเนี่ยบางทีมีแบคทีเรียตัวอื่นอีก
อ่า
มีเชื้อไวรัสบางตัวด้วยไวรัสตับอักเสบ A นะคะก็อยู่ในอาหารทะเล แบคทีเรียบางตัวนะคะเราอาจจะเคยได้ยินข่าวบางคนที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิมบางคนเป็นโรคตับตับไม่ดีกินอาหารทะเลไม่สุกนี่เสียชีวิตได้เลยนะคะเพราะว่ามีติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนะคะอันนี้ก็เน้นย้ำเรื่องของการกินสุกนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการปนระหว่างของดิบกับของสุกก็อาจทำให้การปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆได้นะคะเพราะ
นี่ไง
อืม
นั้นก็อย่าลืมเรื่องของการแยกเขียงหรือภาชนะอะไรก็ตามที่ปนระหว่างสุกกับดิบนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือการล้างมือด้วยเช่นจับดิบเรียบร้อยแล้วก็
อืม
ล้างมือให้เรียบร้อยก่อนจะมาจับ
แต่มีอีกอันหนึ่งให้ความรู้ว่าในแง่ของเชฟนะคะ
ค่ะ
การใช้เขียงอ่ะอาจจะสงสัยว่าเวลาคุณเดินเข้าไปในครัวเขาทำไมเขามีเขียงหลายสี
ค่ะ
แต่นั่นหมายความว่าเขาแยกตามประเภทอาหารค่ะ
อ
ค่ะ
สีเขียวคือืผักสีแดงคือเนื้อ
ม
อืมค่ะ
แดงสีเหลืองคือสัตว์ปีกสีฟ้าคือสัตว์ทะเล
อืม
สีขาวคือแป้งขนมปังใดๆโดยทั่วไปและสีน้ำตาลคืออาหารที่ผ่านการปรุงแล้ว
ค่ะ
อ๋อผักจะได้ไม่มาเหม็นคาวขนมปังจะได้ไม่มาเหม็นไก่อะไรอย่ารวมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะนี่แหละค่ะอันนี้คือบางคนนึกว่าแค่สวยงามหลายสีเหรอเลือกใช้สีนั้นสีนี้ไม่ใช่ค่ะนี่คือความหมายของการใช้เขียง
มันก็มีประมาณ หลายสี ค่ะ อันนี้คือ สากล
ใช่ค่ะความหมายสากลค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามีแต่ละสีหมายถึงแต่ละสำหรับอาหาร
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
กลับไปซื้อให้ครบ
ก็คือว่าต้องใส่ใจรายละเอียดนิดนึงไม่ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แค่เฉพาะเชฟเท่านั้นนะคะเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราทำอาหารกินเองก็ต้องใส่ใจรายละเอียดเพื่อสุขลักษณะของเราให้คุณหมอกับคุณแม่ฝากถึงเมนูนี้อีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็จริงแล้วก็จริงอาหารนะคะก็กินให้ครบ5หมู่นะคะอาหารทะเลจริงๆกินได้แต่อย่างที่บอกคือคอเลสเตอรอลนะคะเพราะนั้นก็อย่าเยอะเกินไปนะคะแล้วก็เรื่องของรสจัดจริงๆกินได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งบางคราวจะ จริงก็ไม่ควรนะเค็มจัดนะคะคือเค็มนิดๆหน่อยๆได้เค็มจัดก็โรคไตก็ถามหานะคะเพราะนั้นคือฝากเรื่องรสจัดที่อย่าจัดทุกครั้งหรือจัดตลอดไปนะคะแล้วก็เรื่องของการกินที่หลากหลายนะคะ
ค่ะ ใช่ โอ้ย ค่ะคุณหมอ
อันนี้เข้าตัวใช่ไหม
คือคุณหมอบอกคุณผู้ชมหรือคุณหมอแจ้งอ้นค่ะ คุณหมอแจ้งตรงเลย
ค่ะก็อยากให้ดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนที่จะสายไปนะคะ
จะพยายามค่ะ ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ
สำหรับผัดฉ่าทะเลนะคะจริงๆแล้วก็เป็นหลักง่ายๆของการเลือกวัตถุดิบนั่นคือขอให้เลือกของที่สดจริงๆนะคะไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเนื้อสัตว์ใดๆโดยเฉพาะอาหารทะเล ถ้าไม่สดเนี่ยมีกลิ่นและเป็นอันตรายค่ะ
อย่าลืมนะคะ ปรับนิดเดียวเองค่ะ ปรับไม่ต้องหัก ถ้าหักเลยเนี่ยเราจะไม่ทำเป็นชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราจะเบื่อเราจะท้อนะคะ แต่ถ้าค่อยๆปรับไปเนี่ยแล้วเราค่อยๆซึมซับเข้าไป บางวันเราอาจจะไม่ต้องกินเลยก็ได้ในเมนูปกติแบบนี้จริงๆนะคะ อย่างสมมติอย่างอ้นอย่างเงี้ย คือเหมือนได้รู้แล้วได้มีข้อมูลแล้ว บางมื้อเนี่ยจะต้องกินแบบปกติยังรู้สึกผิดเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูลองศึกษาดูนะคะ เพื่อตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราค่ะ แต่ถ้ายังไงก็มี Cook It Better by RAMA Channel เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ เราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ